สวัสดีครับ ผมอูช่างป๊อปรถไถดัดแปลงสายเหนือนะครับ พบกันวันนี้เจ้าวันที่ ในวันที่สี่นะครับ สี่กุมภา รีวิว คันนี้เหลือ งานทำสีนะครับ รีวิวกันคร่าวๆนะครับรถจังหวัดแพร่นะครับ ครับผมคันนี้คันนี้คันนี้ คันนี้โค้งเป็น <coughs> บิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ ลูกค้าได้นำรถมาจากจังหวัดแพร่นะครับเครื่อง อาร์ ที ร้อย นะครับ ตัวนี้ทางลูกค้าได้สั่งติด ไดสตาร์ทนะครับ ผมก็ได้แกะ แกะฝายวินตัวนี้นะครับไปใส่เฟืองละ แล้วเดี๋ยวจะใส่ชุดไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ทางลูกค้าบอกอยากให้มันแรงกว่าเดิม ผมก็ได้สั่งสปริงกาวนาซิ่งนะครับแล้วก็สปริงวาล์วมาใส่พร้อมกับกันนี่ไปเลย รับรองตัวจี๊ดแน่นอนเครื่อง อาร์ ที ร้อยนะครับ คันนี้ก็เหลืองานทำสีกับเจียเก็บงานนะครับลื้อลื้อออกทำสีนะครับเจียเจียเจียแล้วก็ คัดคัดนะครับทำสีนะครับ คันนี้ก็ใบใบดันนะครับ เม็ดสาวนะครับ เม็ดยี่สิบนะครับ คันหน้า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 เป็นคันสำเร็จรูปทุกคันนะครับ มูลูกหมากคันทรงนี่ได้ของใหม่หมดนะครับเพราะว่าสั่งมาเป็นชุด ยางล้อหน้าเป็นหกร้อยสิบสี่นะครับยางหกร้อยสิบสี่ ส่วนยางหลังเนี่ยเป็นยางยางที่ผมได้แถมขึ้นไปนะครับเป็นกระทะหนีบ ยางแปดสองห้าสิบหกนะครับ นะครับชมรถขาวๆ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ ต่อท่อนะครับใส่โครงหลังคานะครับ ใส่ หาวกับมือกันตกนะครับ ใส่ครบมาแล้วนะครับ นี่ก็ใส่ บีบเลี้ยวบีบตัวช่วยเลี้ยวอยู่อยู่นี่เหมือนเดิมนะครับผมย้ายมาไว้ที่เท้านะครับแล้วเดี๋ยวจะแปลงแป้นคันเร่งนะครับ ส่วนเกียร์นะครับเกียร์เกียร์เกียร์ตอนนี้ก็นี่ครับอยู่ในล็อกภายนอกวันนะครับ ขวาสุดเป็นเกียร์ถอยอยู่ตรงนี้เป็นเกียร์ว่าง ดันไปซ้ายหนึ่งล็อกเป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งนะครับดึงออกมาหาตัวเอง ดันไปซ้ายสุดจะเป็นเกียร์สองเกียร์ว่างเกียร์หนึ่ง เกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับโค้งบิ๊กจิ๋วจะเป็นเกียร์แบบนี้นะครับ โค้งบิ๊กจิ๋วนะฮะ ขาวนะฮะ เบาะใส่เรียบร้อยนะครับโครงหลังคานะครับ เหลืองานสีนะครับ หลังจากที่มีเวลาได้รีวิวนะครับ นี่ชุดหางยกนะครับ ไฮดรอลิกนะครับสไตล์ผมจะไว้ข้างบนนะครับ ถ้าไว้ตั้งหลุมมันจะโดนขี้เปอะโดนอย่างนะครับ แล้วแต่สไตล์การสร้างของแต่ละช่างนะครับ หรือใครจะหลอกเลียนแบบก็มาได้สงวนลิขสิทธิ์อย่างนะครับ เพราะว่ามันถ้าจะโดนหลอกเลียนไปละหลายอย่างแล้วนะครับ ตั้งแต่ชุด หลายอย่างที่ผมรีวิวนะครับ หรือท่านใดที่สามารถสร้างเองได้ก็สั่งอะไรกับผมได้นะครับ ผมมีอะไรให้ทุกชิ้นในการสร้างรถไถดัดแปลงครับ สายพานสายพานสามร่อง คืออันในสุดจะปั่นไฮดรอลิกสองร่องนอกปั่นเกียร์ แล้วผมเสกเอาไม้แหมนะครับเชื่อมแป้เข้าไปเพื่อไปใส่เครื่องพ่นยาเครื่องสูบน้ำนะครับ บางคนเปิ่นก็ไม่อยากถอดสายพานเนาะแค่ได้ลองเพิ่มก็ใส่เข้าไปนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้าสายพานย้อนยานนะครับ ปั๊บลูกเตะตัวนี้นะครับขยับลงอ่ะสายพานก็จะตึงนะครับ ปั๊บได้ตรงนี้แถมต้องย้ายเครื่องครับ แต่ถ้าเกิดว่าสายพานใจไปสักพักนะครับมันยานมันหย่อนปั๊บลูกเตะก็แล้วปั๊มไฮดรอลิกยานนะครับก็แค่คลายคลายน็อตคลายน็อตแทนเครื่องนะครับสี่ตัว แล้วก็ขันตัวนี้ดึงดึงแทนเครื่องมาตั้งแน่นะครับ แต่จะทำให้สายพานตึงนะครับ เพราะตรงนี้มันต้องก่อเครื่องเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับเพราะว่าผม ผมได้เชื่อมเชื่อมเชื่อมตัวนี้ล็อกไว้ ล็อกกับแทนเครื่องมันจะสไลด์ออกมาเลยนะครับโดยสายสายพานก็จะอยู่ตำแหน่งเดิม มันมีการเบี้ยวนะครับ คันนี้ก็จะไปประจำการอยู่จังหวัดแพร่นะครับ ท่านใดสนอกสนใจนะครับ ทั้งผมก็รับทำอยู่ต่อเนื่องนะครับ ทำอยู่เรื่อยๆนะครับ มีงานเข้ามาก็ยังรับทำต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ฝากตัวนะครับอูช่างป๊อปนะครับ รถไถดัดแปลงสายเหนือนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่นะครับ นี่รถช่างนะครับ